สวัสดีครับวันนี้นะครับมีรถบ้านเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับผม Toyota Altis นะครับผมเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับผม จาก Hana Auto Car นะครับ อ่ะมาดูสีรอบๆกันก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม คันนี้ครับได้เป็นสีขาวนะครับผม สีสวยดูดีนะครับ ด้านท้ายกันครับผม คันนี้นะครับ มีแม็กมาให้แล้วนะครับผม สวยๆเท่ๆเลยนะครับเข้ากับตัวรถเลยนะครับผม ด้านข้างนะครับ มาดูส่วนของภายในนะครับของ Toyota Altis นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมคันนี้นะครับผม เป็นเบาะหนังนะครับสีครีมนะครับ สวยดูดีนะครับไม่มีขาดไม่มีแตกนะครับผมด้านข้างคนขับนะครับ สวยเช่นกันนะครับมาดู ที่นั่งหลังกันนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับผม เบาะสวยดูดีครับ มีที่พักแขนด้วยนะครับสลับใส่แก้วน้ำด้วยนะครับผม ด้านหลังนะครับนั่งสบายนะครับ กว้างขวางเลยนะครับผม มาดูส่วนของด้านท้ายกันนะครับผมของ Toyota Altis นะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับผม ด้านหลังนะครับผมด้านท้ายนะครับผมมีพื้นที่นะครับผมกว้างมากเลยนะครับผมสามารถใส่ของทำละได้เยอะอยู่นะครับ อ่ะมาดูสู่ส่วนของอะไหล่กันนะครับ ล้ออะไหล่อยู่ครบนะครับ เรามาดูคอนโซลรถกันนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับ คอนโซลสวยดูดีนะครับ ไม่มีแตกนะครับผม คันนี้นะครับมีจอทัชสกรีนมาให้แล้วนะครับผมจอใหญ่เลยนะครับ อันนี้จะเป็น Air Auto นะครับผม เป็นเอ่อแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ส่วนของแอร์นะครับผมคันนี้นะครับ ผมเปิดทิ้งไว้สักพักนะครับผมแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับผม พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยแบบหนังนะครับผม มีฟังก์ชันที่พวงมาลัยด้วยครับสะดวกสบายนะครับผม คันนี้นะครับวิ่งไปอยู่ประมาณที่หนึ่งเจ็ดสองนะครับ ถือว่าไม่เยอะนะครับผมสำหรับรถคันนี้นะครับ L Toyota Altis นะครับผม ครับมาดูส่วนของเครื่องยนต์กันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม เครื่องยนต์ภายในนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับผม เครื่องตัวนี้นะครับ เครื่องสมบูรณ์ดีนะครับ ใช้กันได้ระยะยาวๆเลยนะครับผมมาดูนะครับ มีควันมีไอหรือเปล่านะครับ ไม่มีนะครับผม สำหรับนะครับลูกค้าที่สนใจคันนี้นะครับ Toyota Altis นะครับผม สอบถามทาง YouTube หรือเพจได้นะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับ ทางลูกค้านะครับต้องมาดูตัวจริงครับคันนี้สวยจริงนะครับผม นะฮะ ก็ยังไงครับฝากขอบคุณนะครับที่รับชมด้วยนะครับกล่าวขอบคุณจริงๆนะครับสวัสดีครับผม